18ครับผม
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ สวยแซ่บซิ่งนะมาสังเกตธงอย่างนี้เลยนะครับ ซาเล้งจอดอยู่ ตรงกลาง ก่อนถึงออนสะพานนะตอนนี้ขึ้นป้ายหมดแล้วนะ ตอนนี้เพิ่งจะ6 โมงนะนี่นะ ยังไม่6 โมงนะหมดแล้วนะชั่วโมงเดียวนะ เดี๋ยวไป ทักทายน้องฝนในร้านกันนะครับ อุ้ยนี่
คือตอนนี้โทรสั่งไม่ได้แล้วค่ะ ให้ติดอยู่หน้าร้านอีก
ลูกค้าสั่งนะ
หน้าร้านอีกคิวเดียว
โอ้ยจุกๆเลยยกรถสามชุดนะ นี่นะนี่นะนี่นะ
ใช่
ยกรถ3 ชุดอันนี้เจ้าเดียวกันเลยครับ
ใช่ครับผม
นี่เจ้าเดียวกันเลยนะยกรถจุกๆเลยนะ
โทรเรียบร้อยแล้วพี่เขามาจากกรุงเทพ
น้องฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วนะ
นะทำอะไรอยู่ครับ
ทักทาย FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
เดียวกันปูม้าใช่ไหมปูม้ากับหอยแครงใช่ไหม
กุ้งดองค่ะ
นี่นะกุ้งดองน้ำปลานะ
ใช่ใช่ใช่พี่
80 บาทนะเมนูนี้นะ
มะม่วงน่าจะอยู่กับพี่ต่อ ป๊อปป๊อป ก่อน วางเลย
นี่นะอันนี้เป็นวัตถุดิบทางร้านนะ
ไข่เดียวนะครับ ยำหนึ่งไข่เอาไข่แมงดาปลาร้าไหมครับ ไม่ปลาร้าอย่างเดียวนะครับเบอร์โทรจาก
ไปแล้วครบแล้ว
เติมมะม่วงแล้ว
088 615 3968
โอเคครับถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรบอกครับพี่ของพี่เป็นคิวที่54
จ้า ขาดน้ำไม่ล้าเจ๊
จ้าสักครู่นะลูก จุกจุก
อันนี้เป็นยำไข่หมึกนะ แบบจุกๆกันไปเลยนะเท่าไหร่นะยำไข่หมึกน้ำฝน
100ค่ะหนึ่งไข่ 100 ค่ะ
100 บาทนะ ไม่รู้จะจุกไปไหนนะ เมื่อวานนี้หยุด1 วันพักผ่อนมาเต็มที่นะ
ไม่เต็มที่ไม่เต็มที่
ฮะ ไม่เต็มอ่ะ
ไว้ไหนนี่เหรอ อะไรถูกเอาไปใส่ค่ะ
เตรียม
18เหลือน้ำปลาร้าไม่ล้าหนึ่งกล่องครับพี่
ซิงเกิลเพลงอยู่
เหรอ
ใช่
นี่นะนี่ไม่บอกนะแต่หมดแล้วนะหมดเปลือกแล้ว
ยำ
ยอมแล้ว
300ครับพี่พร้อมเพย์เบอร์นี้เลยจ้าข้างบนเลยครับ
คิวที่20ค่ะ
สายแยกน้ำยำค่ะ
กุ้งหอย
มียำไอ้ไม่กี่เจ้าเอง
อ๋ออันนี้20ใช่ป่ะพี่ ปลาร้า3กล่อง
กุ้งหอยใช่มันปลาร้าเลยเอาไปก่อน รอน้ำไม่ละ
084 087 5402อ๋อ548
อืม เออนะความสุขของฉัน
ก็มันจบอันนี้มา
ดูด้วยจบอะไรมา
ฮัลโหลพี่ครับของพี่สั่งยำไว้3กล่องเรียบร้อยแล้วครับ จ้า
ชิมให้ดูหน้าน้องฝนนะดูน้องฝนชิมดูหน้าอีกนะอร่อยไม่อร่อยต้องดูที่หน้านะ
แล้วตาจะกระตุกข้างหนึ่ง
อันนี้คือ ไม่รู้ เราทำตาม
เป็นไงน้องฝน
อันนี้3อันใช่ป่ะพี่
จบ
ฮะ
จบ
จบนะน้องฝนบอก
ของป้าได้แล้วเหรอเพื่อนของป้าเลย
ยัง
ยังไม่ถึงนี่
21ไง
มีตัวเล็กไหมอ่ะหนู
16อ่ะยังไม่ครบเนาะเขามีทั้งหมด 9กล่องโอเค
ยังไม่ครบรอน้ำ
อันนี้ไม่ปลาร้า1ค่ะ
ไม่ปลาร้าหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ปลาร้าไม่ปลาร้า
เห็นทำน้ำยำเยอะๆอย่างแบบนี้นะก็ต้องมีสูตรนะ เมื่อกี้แบบทำรอบเดียวไม่ต้องเพิ่มนะ
ขอบคุณนะครับ
ชิมให้อร่อยแล้วปล่อยทีเดียว
ชิมอร่อยแล้วปล่อยทีเดียว ไม่ชิมให้แซ่บเหรอครับ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่ชิมให้แซ่บเหรอครับ <laughs> ชิมให้อร่อยยำต้องแซ่บนะ
แซ่บเหมือนตัวอย่างนะคะพี่น้อง
<laughs>
ตอนนี้ทำถึงข้างบนถึงคิวที่22 20เท่าไหร่พี่21 ครับพี่
22 21 22เอาบินใหม่ขึ้นมาเลย22ถึง80
เป็นแซลมอนสี
หลังปีใหม่นะเจอแน่100นะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นไงไม่อยากอยู่ถึงตอนปิดร้านไม่เห็นช่วง after
เห็นแล้ว
เป็นไงเป็นไง
เวลาเราอยู่ก็ไม่ทำนะ
สองไข่ สองไข่ไม่ผักไม่พริกอันนี้ลูกอ้าว SK นี่
ใช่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 
สองไข่คือไม่ผักกับไม่พริก
ใช่ลูก
อันนี้ไหมคะโคตรม่วงอันนี้อย่างหรอ
เนี่ยอันนี้เอาลูกเอา ผักอย่างอื่นไม่เอา
อันนี้ขึ้นคิวนะ
ไข่อะไรคะ
ไข่ปูกับไข่ปลาลูก
อ๋อโอเค
ของหลานมาจากกรุงเทพเนี่ยสั่งมาให้
ไม่พลิกพลิกติดได้ไหมคะ
ได้ลูกไม่เป็นไร
เนี่ยอะไรยำจะไม่ยากตรง ไม่ใส่พริกเนี่ยแหละ <laughs> นะน้ำยำ น้ำตาลคาราเมล
คาราเมล
คาราเมล
เมื่อไหร่จะมาอีกเนาะคาราเมลเนี่ย
เจ๊อันเหรอ <laughs> เร็วๆนี้มั้งครับเห็นทักมาอยู่
เขาไลฟ์แล้วเขาสนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่
นี่นะคะดูนะคะคุณผู้ชมโอ้โหใส่แล้วค่ะใส่แล้วค่ะคาราเมลนะคะเนี่ย เจ๊อันมาเข้าสิงเมื่อสักครู่นี้กลับไปแล้วค่ะ
ปังมาก
แซลมอนปูม้าหอยแครงหนูแซลมอนปูม้าหอยแครงขาดอะไรครับบิลสุดท้าย22โอเคไข่ปูปลาเลเซียวไข่หมึก24
ซ้อมนะลูกนะปลาไหล เขาจะเหลือใช่ไหมลูกคนหมด
ปลาเลเซียวปู
3ไข่180 บาทนะใช่ไหม
ใช่พี่
ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้ามาแนะนำกิน5ไข่นะครับ
คุ้มกว่า
เพิ่มอีก20 บาทได้กินถึง5ไข่เลยนะ
คุ้มกว่า
200 บาทนะ
ไม่ปลาร้า24
300ครับ ก็เขาเล่นเอาไปอยู่ขนาดนั้นแล้ว 300
5ไข่ 5ไข่5ไข่ วันนี้เอามาเยอะค่ะพี่หนุ่ม
มาเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะแต่ก็เต็มแล้วพี่จะ 70แล้วอ่ะ
คิ วเต็มแล้วนะรับไปถึงกี่คิวแล้วเนี่ย
ใช่เพราะ โอ้พี่บินแรกมายกรถ5 6 6หรือ7 กล่องเนี่ย
เอ่อ ตอนนี้ หมดที่ 55ครับ
อ๋อ
พี่ได้คิวหรือยัง ตอนนี้ขึ้นทำถึงคิวที่29ครับพี่22ถึง29ครับ แต่พี่ให้เบอร์หนูไว้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรบอกก็ได้ครับ ฮัลโหลจ้า อ่า นี่ค่ะครับผมอ่ะของพี่จะเป็นคิวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
ขออนุญาตเติมก่อนนะคะ
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรบอกเพราะของพี่มันเกินมา 5แล้วเป็นคิวที่55วันนี้หนูรับคิวที่55ครับผม
เติมของอีกแล้วนะ นะของ
เอาวางบนนี้เลย
หมดไปชุดแล้วนะ
1 2 3
ห้าไข่ได้ เพราะ55อันเนี้ยทำให้ได้ครบทุกอย่างครับพี่แต่ถ้า56เป็นต้นไปอ่ะจะปิดรับก่อนครับผมของพี่จะเป็นคิวสุดท้ายของวันนี้เลยค่ะ ปลาร้าไหมคะ เผ็ดน้อย
เอามาเลยเยอะอยู่วันเนี้ย
อย่างเดียวนะคะหรือว่า
หมายถึงบิลนะเยอะ
โอเคเบอร์โทรค่ะพี่ 061 359
เติมของแล้วนะ
8922 โอเคถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูทำแยกน้ำแล้วโทรบอกว่าครับผม
จ้า
ได้ไปดูยังครับคลิปจับเข่าคุยกัน
อะไรนะพี่
ได้ไปดูคลิปตัวเองยังจับเข่าคุยกันอ่ะ
อ๋อให้ไปแล้ว
ดู แต่ลูกFC บอกว่าท้ายๆลมมันแรง
ใช่ใช่ไม่ได้ยินเสียง
วัดว่า ไม่พี่หนุ่มวัดก็ดู
เหรอ
มันจะเป็นช่วงที่แบบว่าจุดที่ว่าทำไมถึงขายตรงนี้เพราะว่าขายตรงนี้เสร็จปุ๊บลมมาเลย
อ่า <laughs>
เหมือนเจ้าที่จะตอบแทนเหรอ
แล้วมันเลยแบบมันเงียบมันตรงนั้น ให้แบบพูดดังมันก็จะแบบลมมันดังกว่า
วันนั้นไม่ได้ใช้ไมค์ด้วย
ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ลม
ไม่ได้
วันนั้น
มันแรงไม่ได้ใช้ไมค์
ใช้ไมค์ลมมันแรง
อันนี้5ไข่นะ
เขาพิมพ์มาส่วนตัวป้าส่งไปในกลุ่มไง ก็ออฟจะกินได้เปล่าผมก็เลยบอกอ๋อไม่เป็นไรกินเราก็กินแค่นี้ก็ได้
นี่นะ5ไข่200นะ จุกๆนะ จุกอีกแล้วนะพี่หนุ่มนะ
จบแล้ว วัดมายกน้ำเทให้หน่อย
ไม่ต้องกินง่าย จะกิน มาเพื่อการนี้แหละ
ยกรถมาแล้วยกรถชุดที่1 <coughs> ชุดที่2ชุดที่3ยังไม่หมดอีก ชุดที่4 4ชุด
เอาอะไร เดี๋ยววัดมาหนูจีบกี่ไม้
จ๋า ค่ะเฮีย อ่า วัดไปไหนละ บอกลูกค้าหน่อยลูกแจ้งลูกค้าหน่อย ไม่เอาปูม้า2 ชุด27อยู่ไหมคะ
คิวที่27อยู่ไหม
ไม่เอาปูม้า2 ชุดเหรอคะ ไม่เอาปูม้าไม่เอาหอยแครง ไม่เอาปูม้าไม่เอาหอยแครงทั้งสองเลยเหรอยกรถ
เอาทุกอย่างอ่ะหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งไม่เอาปูม้าไม่เอาหอยแครง
อ๋อ ไม่เอาปูม้ากับหอยแครง ไม่เอาม้าหอยแครงก็จะเป็นกุ้งม่อน5 ไข่ มีกุ้งมีม่อนมี5 ไข่โอเคงั้นพี่พิเศษไปราคา400นะคะ
นี่ไง ปู
เออ ฮะ ต้ม ไม่ดีครับ 089 931 7313
เสร็จแล้วนะย้ายได้
โอเค เราไปต่อกันตามปกติก่อนแป๊บหนึ่งลูก อันนั้นเป็นของบิลที่ 27
อันนี้27แยก
บิลที่เท่าไหร่จ๊ะแป๊บนะ20 20หรอ20อยู่นี่จ้า
เจอพอกันเลยทางก็
20ใช่ไหมสองถุงนี้ป่ะหนูให้น้องผู้ชายดูก่อนเดี๋ยวเขาผูกไว้คู่กัน สักครู่นะจ๊ะ
กดไม่ได้ นานอยู่นะ
จ้า
เขาจะเลยนาน
วัดทอนตัง
ขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
เต็ม ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้ขึ้นข้างบนถึงคิวที่
ลูกค้าใหม่ไหมคะลูกค้าใหม่ด้านนี้จ้าถามลูกค้าก่อนลูก ตอนนี้
นายกรถนะ400 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมี5ไข่
โอนได้ครับจ๋า
ได้ลูก
ไม่
หนูจองคิวยัง อ่ะหนูดูน้องหน่อยลูกมีได้อีกไหม
พี่ครับตอนนี้คือผมปิดรับคิวที่55แล้วแต่ว่า หลังจาก55 จะต้องรอหน้าร้าน ตอนนี้เอาเป็นรวมไป
57 57
แต่ว่าตอน
แล้วแต่วันพี่ส่วนใหญ่อย่างวันนี้เขามา4 โมงครึ่ง วันนี้ก็
วัน
เมื่อวานหยุดไงก็เลยรู้ชะตาเลยวันนี้อัดมาอีก ของพี่พยาบาลเขาคิวที่เท่าไหร่
ของพี่คิวที่เท่าไหร่คะ 31
อ๋อใกล้แล้วพี่อีกรอบหนึ่งรอบนี้แหละ
นี่นะ
ไปค่ะ
56ไปแล้วเหรอ
หน้าไข่กับแซลมอน ยกมาเลย
ต่อด้วยยำแซลมอนนะ
27คิวที่25อยู่ไหมคะ คิวที่25อยู่ไหมคะ
25อยู่ไหมคะลูกค้าจ๋า
นะยำ5ไข่นะ
เธออยู่ไหน ฮัลโหล ไม่มีสัญญาณตอบรับจากลูกค้าที่ฉันเรียก Sorry ฉันจะร้องไห้แล้วนะ เดี๋ยว FC ขำอีก
นะ5 ไข่ <laughs> คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล
แซลมอน ว่า
Channel ด้วยนะครับน้องฝนเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากครับน้องฝน
ได้เหรอคะสวัสดีค่ะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ FC บ๊ายบาย